เห็นไหมมันจะเป็นช่อไงมันใช้เครื่องเก็บไม่ได้
ครับ
พอเวลาเด็ดแป๊บเนี่ยเขาจะเลือกไอ้เด็ดดอกตูมใกล้แตกกระดอกบานใช่ไหมแล้วมันจะเหลือลูกๆให้ทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็จะบานต่อต่อไปต่อไปเนี่ยฮะมันจะมีลูกๆเห็นไหม
อืม อ๋อคือในการเก็บเนี่ยเขาไม่ได้เก็บหมดทั้งช่อ
ไม่หมดพี่เขาจะเด็ดเนี่ยอย่างเงี้ยนะเขาก็เด็ดไปแค่สี่อันจะเหลืออีกอันหนึ่งคาไว้อย่างเงี้ยลูกอย่างลูกบานเราก็เพื่อจะเก็บต่อเที่ยวต่อไป
อืม เก็บที่บานออกไป
ใช่ครับ
แต่ลูกตูมเนี่ยปล่อยไว้ก่อนให้บาน
ใช่ครับ ลูกตูมว่าถ้าเลือกเก็บนี่ก็จะเป็นตูมใหญ่เริ่มใหญ่เริ่มแตกอย่างเงี้ยเก็บได้
ครับครับ
จะมีขอบไหมมันจะมีขอบแบะออกอยู่พี่
โอเค และอันเนี้ยครับอันนี้ที่ลักษณะเหมือนโดนตัดไป
คือว่าฟันเนี่ยรักมันแก่แล้ว ไม่ค่อยมีอย่างเงี้ยมันโกรธอย่างนั้นนะพี่
อืม
มันไม่ค่อยมีดอกเขาก็จะฟันมันก็จะแตกขึ้นใช่ไหมมันจะเริ่มแตกมันก็เริ่มใหญ่ขึ้นไปเรื่อย
เออ อันนี้เขาต้องตัดทุกปี
ใช่ครับมันตัดทุกปี
อืมเพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโตต่อ
ใช่ครับเพราะมันแก่แล้วไงเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นตัวหนุ่มใหม่
แตกพุ่ม และแก่เนี่ยเขาสังเกตกันยังไงว่าต้นรักแก่แล้ว
ใช่เนี่ยพี่เลยเห็นไหม เนี่ยมันจะมองไปมันจะข้างล่างเห็นไหมพี่มันจะดูแบบว่าใบใช่ไม่เหลือแต่พี่ลองดูโคนเนี่ยมันจะมองไม่เหมือนกันอันนี้คือว่ามันยังหนุ่มอยู่ใช่ไหมพี่ดูโคนมันจะเหมือนแบบว่าดูเขียวดูนะอันนู้นเหมือนจะมีรอยไหม้แบบเหมือนแบบมันน้ำตาลเข้มไง
ใบเหลืองเกี่ยวไหม อืม ครับ
เดี๋ยวนู่นเขาก็ไล่ตัดนะ
อืมโอเค เนื้อที่ตรงนี้ปลูกประมาณกี่ไร่รู้ไหม
โอ้โห
ประมาณ
เส้นนี้หลายอยู่พี่เป็น10 ไร่เลย
อืม
ยาวเลยนะถ้าแบบรักที่ทำรักเส้นหมู่หกเนี่ยเป็น10 ไร่พี่
ครับ